สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ผมบ่าวลีจากช่องบ่าวลีทีวี มานำเสนออีกสูตรนะครับ วิ่งสูตรวิ่งบนสองตัวมาตัวนะครับ งวดที่แล้วก็ได้หนึ่งกับสองก็มาครับมาหนึ่งครับ มางวดนี้นะฮะมาดูงวดนี้ครับผม เข้าติดต่อกันทั้งหมดหกงวดนะครับมาดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ในงวดที่เจ็ดจะมาต่อไหมนะครับมันดูเริ่มจากสองพฤษภาเลยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกเก้าแปดศูนย์ หนึ่งหนึ่งหกนะครับ ท่านเอาหลักพันสองครั้งนะครับหลักร้อยสองครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ หลักสิบล่างหนึ่งครั้งและบวกเลขคงที่คือหกนะครับดูนะครับศูนย์บวกกันสองครั้งคือศูนย์ หนึ่งบวกกันสองครั้งก็คือสอง หลักสิบบน คือหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับสองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสิบล่างหนึ่งก็เป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบอ่า ก็ได้ศูนย์นะครับเอาศูนย์มาศูนย์แล้วนับไปหนึ่งแต้มคือหนึ่ง ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ เลขงวดต่อมาออกหกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์นะครับศูนย์มาครับ มาหลักหน่วยเลยครับ ครับมาดูงวดต่อมานะครับสิบหกพฤษภาหกเจ็ด ออกสองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์ ครับห้าบวกกันสองครั้งก็ได้สิบคือศูนย์ ไม่ต้องเอามาแล้วครับทีนี้หก บวกกันสองครั้งก็คือสิบสองได้สอง บวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหก เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเลขคงที่หกเป็นสิบสาม เป็นสิบสามนะครับเอาสามมานะครับ นับเป็นหนึ่งแต้มได้สี่ สามกับสี่นะครับ ต่อมาเลขที่ออก ห้าเก้าสาม ยังคงมาหลักหน่วยนะครับ ครับสามมานะครับ ต่อมางวดต่อมานะครับ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับออกห้าสามศูนย์ ห้าเก้าสามหลักพัน ศูนย์ก็คือศูนย์แล้วครับ ห้าหลักหลักร้อยห้าบวกกันสองครั้งก็คือสิบก็คือศูนย์ เก้าหลักสิบบนนะเก้าอ่ะ คือได้ครั้งหนึ่งครั้งคือเก้าบวกสี่ เป็นสิบสาม สิบสามบวกเลขคงที่หกเป็นสิบเก้านะครับเอาเก้ามานะครับ นับไปหนึ่งแต้มก็คือศูนย์ คือสิบก็คือเอาศูนย์มาได้เก้ากับศูนย์ครับต่อมาเลขที่ออกห้าศูนย์สี่ครับ ห้าศูนย์สี่นี่ มาหลักสิบครับ เลขศูนย์มา ครับ ห้าศูนย์สี่ คำนวณหางวดต่อไปครับ เอางวดสิบหกมิถุนายนหกเจ็ดมาคือที่ออกห้าหนึ่งแปดห้าศูนย์สี่ มาดูนะครับห้าหนึ่งแปดห้าศูนย์สี่ เลขล่างก็สามหนึ่งนะครับมาดู แปดบวกกันสองครั้งคือสิบหกกับหกมา ห้าบวกกันสองครั้งก็คือสิบศูนย์ไม่ต้องนับแล้วครับนี่ก็ศูนย์ไม่ต้องนับแปดสองครั้งคือสิบหกนะครับแล้วหกมา หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้าสิบห้าเอาห้ามานะครับห้ามารับหนึ่งแต้มคือหก วันนี้ห้ากับหกงวดต่อไปห้ากับหกมาตัวนะครับมาดูเลขที่ออก ห้าศูนย์สาม มาหลักร้อยครับ ห้ามาครับ ต่อมานะครับงวดหนึ่ง กรกฎาคม หกเจ็ด สี่สามสี่ห้าศูนย์สามเลขล่างคือแปดเก้ามาดูนะครับสี่บวกกันสองครั้งคือได้แปด ห้าบวกกันสองครั้งคือสิบศูนย์ ไม่ต้องเอามาแล้วครับนี่ได้แปดนะครับนี่ศูนย์ก็คือศูนย์แปดบวกสิบล่างแปดเป็นสิบหก หกบวกเลขคงที่หกสิบหกเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองก็เอาสองมานะครับเอาสองมา สองนับเป็นแต้มคือสามได้สองก็สามครับ ต่อมาเลขที่ออกครับสามสามหกครับ สามเข้าครับ มาสองตัวเลยครับ มาทั้งหลัก หลักร้อยแล้วก็หลักสิบครับ ต่อมาสิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ เลขที่ออกสาม หกเจ็ดสามสามหกเลขล่างคือสองหนึ่ง ครับมาดูครับ หลักพัน เจ็ดบวกกันสองครั้ง ก็คือสิบสี่ สามบวกกันสองครั้งก็คือหก นะครับสิบสี่กับหก คือยี่สิบ ยี่สิบบวกอีกสามเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสาม บวกอีกสองเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเลขของที่หก เป็นสามสิบเอ็ดอ่าเอาหนึ่งมานะครับหนึ่ง นับไปหนึ่งแต้มก็คือสอง หนึ่งกับสองมาตัวครับมาดู เลขที่ออก ศูนย์สี่หนึ่ง ครับมาหลักหน่วยเลยครับ มาหลักหน่วยเลยครับ หนึ่งมาครับ มาดู งวด ต่อไปก็คืองวด <coughs> ขอ ขอไปครับ วันที่สิบหกสิงหาคมนะครับแล้วก็เอางวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้มาคำนวณ สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่หนึ่งนะครับมาดูครับ หลักพันสองครั้งเจ็ดคือสิบสี่ บวกศูนย์ ศูนย์สองครั้งก็ศูนย์นะครับ สิบสี่บวก สี่เป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเลขของที่หกเป็นยี่สิบแปด เอาแปดมาครับ นับเป็นหนึ่งแต้มเก้า ครับงวดต่อ ต่อไปนี้คือวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แปดกับเก้านะครับแปดกับเก้า ตัวไหนจะมานะครับ ให้พิจารณานะครับ ตัวไหนจะมาแปดและเก้านะแปดและเก้าบนนะครับบน ตัวไหนจะมารอวันที่ สิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กดติดตามผมไว้นะครับเพื่อนๆโดยเฉพาะวันหวยออกก่อนเที่ยง ผมจะมีเลขเด็ดมาให้นะครับเลขเด็ดมาให้ ปังติดต่อกันสองงวดแล้วครับ หกสามสามหกก็เข้าแล้วก็ หนึ่งสี่สี่หนึ่งก็เข้าเต็มๆไปแล้วนะครับ สองงวดติดกัน งวดก่อนวิ่งสามล้านเปอร์เซ็นต์สามมาตามนัด พองวดที่ผ่านมานี้วิ่งสี่ล้านเปอร์เซ็นต์สี่ก็มาตามนัดนะครับ นักวิ่งทีมชาติก็ได้เฮไปตามๆกันนะครับ คนที่กระเป๋าหนักวิ่งเยอะก็ล่ำซ้ำไป คนกระเป๋าเบาก็ได้บ้างนะได้บ้างนะครับ ก็ได้ใช้จ่ายไม่เดือดร้อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับโชคดีมี มีเฮกันทุกๆงวดนะครับโดยเฉพาะงวดต่อไปนี้สิบหกสิงหาคมนะครับอย่าลืม นะครับ เดี๋ยวมีเงินดิจิตอลดิจิตอลอะไรเข้ามานะครับแต่ซื้อหวยไม่ได้นะครับ ก็เอาไปซื้อปุ๋ยนะครับซื้อยาอะไรต่างๆได้นะครับ ก็ ไงก็แล้วแต่ขอดีใจกับขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่ผ่านมาที่ว่าได้เฮกันนะครับวิ่งสี่นะครับแล้วก็ถูกสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับซึ่งคนที่ซื้อบนล่างที่ให้ผมบอกไว้ให้กันไว้บ้างนะครับกันไว้บนล่าง ก็ได้เฮอยู่แล้วนะครับไงก็งวดสิบหกสิงหาคมนี้ ก็คงจะได้เฮกันอีกรอบนะครับ ขอให้โชคดีครับกดติดตามผมไว้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ